ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆลูก รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมข้อต่อไปกับเราทั้งหลายดังนี้ว่า ข้อธรรมที่ห้าสิบห้า ความดีของคนเรานั้น ควรทำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งต่อหน้าและลับหลังผู้อื่น เพราะความดี คือผลของการกระทำของเราเอง ที่จะติดอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดก็ตาม และอย่าคิดว่า ผู้อื่นไม่รู้ไม่เห็น หากว่าเรารู้เราเห็น ผู้อื่นก็รู้ก็เห็นเช่นเดียวกัน เราเองต่างหาก ที่มองไม่เห็นผู้อื่น ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราทำความดี ความดี ที่เราทำไปนั้น คือการกระทำของเรา ซึ่งการกระทำอันใด ที่เป็นของบุคคลผู้ใด กระทำไปนั้น ย่อมเป็นของบุคคลผู้นั้น เป็นของผู้อื่นไปไม่ได้ การที่เราทำความดี จึงควรทำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งต่อหน้าผู้อื่นและลับหลัง ความดีให้เกิดขึ้นจากเรา มีอยู่ในเรา ไม่ควรให้เกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีผู้อื่นอยู่ หรือต่อหน้าผู้อื่น ความดีอันนั้น ที่เกิดขึ้นมีอยู่ในเราอย่างสม่ำเสมอนั้น จึงจะส่งผล ให้เราประสบพบเจอแต่กับสิ่งที่ดีในทุกเวลา ทุกสถานที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ไหน การทำดีเฉพาะต่อหน้าผู้อื่นนั้น ไม่ควรทำ เพราะแท้ที่จริงแล้วความดี ไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ขึ้นอยู่กับการกระทำที่แท้จริงภายในจิตใจ ต่างหาก บุคคลผู้หนึ่ง ทำดีไปเพียงเพราะหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความดีนั้นย่อมไม่บังเกิดผล เพราะตน ไม่ได้ทำด้วยจิตใจที่เป็นการทำดีอย่างแท้จริง ทำเพียงเพื่อหวังสิ่งอื่น บุคคลหนึ่งทำความดีไป ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ แม้จะทำลับหลังผู้อื่นไม่มีใครเห็น ความดีอันนั้นย่อมส่งผลให้ บุคคลผู้นั้นได้รับแต่สิ่งที่ดีไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การทำดีนั้น ขึ้นอยู่กับเรา มีอยู่ในเรา ติดตามเราไปทุกแห่งหน เพื่อค้ำหนุนค้ำชูเรา ความดีที่เราทำนั้นไม่ได้อยู่ที่ผู้อื่นว่าจะเห็นหรือไม่ ลูกทั้งหลาย อย่าพึงเข้าใจเลยว่าการกระทำความดีนั้น ถ้าผู้อื่นไม่เห็นจะไม่ปรากฏผล การทำดีที่ปรากฏผลอย่างแท้จริง คือทำด้วยความตั้งใจ ทำดีจากจิตใจข้างใน จากสิ่งที่เรานั้น ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ นั่นคือความดีที่จะปรากฏผล อย่างแท้จริงกับเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การทำดี อย่ายึดดี อย่าหลงในความดีนั้น การทำดีจึงจะมีผล ที่แท้จริง เมื่อเราทำอะไรไปแล้ว จงจำไว้เสมอว่า การกระทำอันนั้นมีอยู่ในเราทั้งดีและชั่ว ไม่ว่าใครจะพบเห็นหรือไม่ก็ตาม จงทำดีอย่างสม่ำเสมอ ทั้งต่อหน้าและลับหลังผู้อื่นเถิด เพราะใครไม่รู้ไม่เห็น หากเราได้กระทำไปแล้ว การกระทำที่เรารู้เราเห็นนั้น ก็มีขึ้นอยู่ในเราแล้ว และก็มีกฎของกรรม ที่คลุมอยู่เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นพร้อมกับเรา จงกระทำความดีไปเถิดลูกเอ๋ย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี จะปรากฏแก่ลูกเอง จงอย่ารอทำความดีต่อหน้าผู้อื่นเลย จงอย่าแอบทำไม่ดีลับหลังผู้อื่นเลย จงทำความดีนั้น ให้มีอยู่เกิดขึ้นในเรา สม่ำเสมอตลอดไปเถิด แล้วชีวิตของลูกนั้น จะประสบพบแต่กับสิ่งที่ดี ต่อไป ข้อธรรมที่ห้าสิบหก ผู้ที่มีความสว่างในจิตใจแล้วนั้น ย่อมมองเห็นทุกอย่างบนโลกนี้เป็นแต่เพียงทุกข์เท่านั้น นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีสิ่งอื่นใด คนผู้นั้นจึงไม่หลงไหลในสิ่งทั้งหลายนั้นแล้ว ท่านทั้งหลาย จงทำจิตของท่าน ให้สว่างเถิด แล้วจะพ้นจากทุกข์ ไม่หลงในสิ่งใดๆบนโลกนี้อีกแล้ว เมื่อไม่หลงในสิ่งใด ย่อมไม่ต้องเป็นทุกข์อีกเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคล ที่หมั่น ทำจิตของตนให้สว่าง ความสว่างในจิตนั้น ย่อมนำทางเรา ให้มองเห็นความเป็นจริงของทุกอย่างบนโลกนี้ เมื่อเราเห็นความเป็นจริงแล้ว ย่อมเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่มีสิ่งใด ที่พึงปรารถนา ไม่มีสิ่งใด ที่จะมีสิ่งดี อย่างเที่ยงแท้แน่นอนเลย มีแต่สิ่งหลอกตา หลอกใจ หลอกเรา หลอกให้หลงอยู่ ทุกข์อยู่เท่านั้น ไม่มีสิ่งใด ที่ไม่หลอกเรา แม้แต่กายของตน บุคคลผู้ที่ทำตน ให้แจ้งเช่นนั้นแล้ว ย่อมเห็นแต่ความทุกข์ที่อยู่ในสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น บุคคลผู้นั้นเขาก็จะไม่หลงไหล ในสิ่งใดอีก เพราะเขารู้แล้ว เขาเห็นแล้ว เข้าใจแล้ว จงหมั่น ประพฤติปฏิบัติ เช็ดกระจกที่บังตา บังจิตตนนั้นให้ใสสะอาด เพื่อมองเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน ทำความเข้าใจในสิ่งที่เห็นนั้น จงหมั่นเติมแสงสว่างให้กับจิตของตนด้วยเสียงธรรม ด้วยการประพฤติปฏิบัติ เพื่อแสงสว่างในจิตนั้น จะช่วยส่องให้เราเห็นทุกอย่าง ตามความเป็นจริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในที่ที่มืดนั้น ย่อมมองหาสิ่งใดไม่ชัดเจน แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะมองไม่เห็นสิ่งไม่ดีนั้น แล้วคิดว่าคงยังดี แม้จะเป็นสิ่งที่ดี เราก็อาจมองไม่เห็นสิ่งที่ดีนั้น แล้วคิดว่าไม่ดี ลูกทั้งหลาย บุคคลที่ยังไม่มีแสงสว่าง ในจิตใจของตนก็เป็นเช่นนั้น มองเห็นผิดเป็นถูก ถูกเป็นผิด มองเห็นดีเป็นไม่ดี ไม่ดีกลายเป็นดี เหมือนบุคคล ที่ยังไม่มีแสงสว่างในทางธรรม ย่อมมองเห็นว่าทางธรรมนั้นไม่ดี ทางโลกนั้นดีกว่า บุคคลที่มีแสงสว่างในทางธรรมแล้ว ย่อมมองเห็นว่า ทางธรรมดีกว่า ทางโลกนั้นมีแต่สิ่งไม่ดี มีแต่ทุกข์เท่านั้น ลูกทั้งหลาย จงกระทำตนนั้นให้แจ้งสว่างเถิด ในที่ที่สว่าง เราย่อมมองเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนตามความเป็นจริง ย่อมแยกได้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี แม้สิ่งนั้นจะเป็นแต่เพียงสิ่งเล็กน้อย เราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ เพราะว่าเรา สว่างแล้ว เพราะว่าที่ตรงนั้นสว่างแล้ว เปรียบเสมือนกลางวันและกลางคืน ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลที่หาสิ่งของเข้าของในช่วง กลางวันนั้น ย่อมแยกได้เห็นชัดว่าสิ่งใดเป็นแบบไหน บุคคลที่ค้นหาสิ่งของในกลางคืน ย่อมไม่รู้ไม่เห็นอย่างชัดเจน ลูกทั้งหลาย จงหมั่นประพฤติปฏิบัติ ทำตนนั้นให้แจ้งเถิด ให้สว่างเถิด แล้วลูกนั้นจะไม่ลุ่มหลงในสิ่งใดอีก เมื่อลูกนั้น ไม่เกิดความลุ่มหลงในสิ่งใดแล้ว บนโลกนี้ ย่อมพ้นจากวัฏสงสาร เพราะไม่มีความปรารถนา ในวัฏสงสารนี้แล้ว ย่อมหลุดไปสู่ความพ้นทุกข์นั้นเป็นแน่แท้ ต่อไป ข้อธรรมที่ห้าสิบเจ็ดไม่มี คำสอนใด จะเสมอเหมือนคำสอนของ องค์พระพุทธเจ้าอีกแล้ว เพราะเป็นคำสอน ที่นำพาดวงจิตต่างๆ ไปสู่ชีวิตที่เป็นอมตะอย่างแท้จริงไม่ต้องกลับมาเป็นทุกข์อีกลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกทุกๆคน ที่ปรารถนาจะพ้นจากความทุกข์ให้จงหมั่นศึกษา ทำความเข้าใจ กับหนทางที่เราได้วางเอาไว้ให้แล้วนั้นเถิด เพราะไม่มีทางอื่นใดอีกแล้ว นอกจากหนทาง ที่เราวางไว้ให้ ไม่มีหนทางอื่นใดอีกแล้ว ที่จะไปถึงที่แห่งความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นคำสอน ใดๆก็ตาม ที่นอกเหนือจาก คำสอน ที่เราได้วางเอาไว้ให้แล้ว หรือคำสอนที่มาจากเรา คำสอนเหล่านั้น ย่อมไปถึงแค่ ในจุดใดจุดหนึ่ง ที่ใดที่หนึ่ง เท่านั้น ย่อมไม่สามารถ ข้ามพ้นไปสู่ ที่ที่พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อาจส่งผลให้ เป็นคนดี ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่ย่อมไม่ใช่ ที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติ ตามแนวทางคำสอน ที่เราได้วางไว้ให้เถิด จงประพฤติปฏิบัติตามแนวทางการสอน ของ บุคคลทั้งหลาย ที่เขาเดินตามเรามาแล้ว แล้วมาถึงแล้ว ทั้งหลายเหล่านั้นเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงประพฤติตาม ทาง ศีล ธรรมสมาธิและปัญญา จนเกิดความแจ้ง ในทุกอย่าง เข้าใจในทุกสิ่ง อย่างท่องแท้เถิด เพราะไม่มีเส้นทางอื่นใด อีกแล้วนอกจากเส้นทางนี้ ลูกทั้งหลาย เมื่อลูกได้เลือกทาง ศีลธรรม สมาธิและปัญญา จนเกิดความแจ้งแล้ว ลูกย่อมรู้ได้ด้วยตนเองว่า เมื่อเดินทาง ถึงจุดไหน เจอกับอะไรบ้าง แล้วเห็นสิ่งใดบ้าง เข้าใจอะไรบ้าง เมื่อลูกนั้นมาถึงแล้ว ลูกนั้นย่อมรู้ดีว่าถึงแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลที่เลือกเดินทางเส้นนี้ เขามาถึงที่แห่งความพ้นทุกข์นั้นมีมากมาย ลูกจงเลือกเดินตามทางเส้นนี้เถิด หากลูกนั้นปรารถนาจะพ้นจากความทุกข์แล้ว ลูกทั้งหลาย ไม่มีคำสอนอื่นใด นอกจากคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ ในรอบของการมาอุบัติบังเกิดแต่ละรอบ เพราะทางแห่งพระนิพพาน ผู้นำทางนั้นจะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ที่มาอุบัติบังเกิดเท่านั้น จะไม่มีคำสอนอื่นใดหรือลัทธิใดที่จะนำทางลูกมาถึงเลย จงทำความเข้าใจกับธรรมคำสอนทั้งหลายอย่างถ่องแท้แจ่มแจ้ง ให้ถึงในคำสอน ปฏิบัติให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์เถิด ลูกทั้งหลายเอ่ย ทางเส้นนี้มีอยู่จริง ที่พ้นทุกข์มีอยู่จริง จงปฏิบัติให้ลูกนั้นเห็นจริง เข้าถึงจริง ไปถึงอย่างแท้จริงเถิด สาธุ